สิ่งที่ชอบน้อยที่สุดของอังกฤษนะครับ ก็คือ 7-Eleven เนี่ยมันหายาก สั่งอะไรครับ
คาปูชิโน่
อันเนี้ยประมาณสัก100ถูกกว่าที่เมืองไทยแน่นอน
Public House
Public House
เนี่ยนี่ก็ผับเนี่ยนะ มันไม่ใช่ผับตืดๆนะ
และนี่ก็ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มนะครับ ก็ยังเล่นกอล์ฟกันได้เนี่ย เออ ดีจัง สถานีตำรวจนะครับ เออ มันปิดประตูจริงๆด้วยแหละ พาไปซื้อของหน่อยดิ
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะ ไปละโอเคอยู่ไปเลย
อืม มา
ไป
เกมอยู่ที่อังกฤษนะครับ ลอนดอน ตอนนี้1 ทุ่ม อยากจะไปหาของกินสักหน่อยนะครับ แต่ว่าออกไปเองไม่ได้นะ เพราะว่าที่เนี่ย 7-Eleven นะครับ มันไม่ได้มีแบบเหมือนเมืองไทย สามารถจะเดินไปทุกที่นะครับ เข้าทุกซอกทุกมุมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไป ก๊อฟพี่ให้พามาเซเว่นพาพี่มาที่ไหนเนี่ย
ว่าจะพาพี่มาผับไง
ไปเซเว่น
เนี่ยเห็นไหมเขาเรียก The Bake Arm
คืออะไรอ่ะ
ที่อังกฤษอ่ะ ทุกคนที่มา พอผมบอกเอ้ยเดี๋ยวเราไปผับกันเขาก็นึกว่าผมพาไปไนท์คลับ
อ่า
ตืดๆอะไรเงี้ยแต่จริง
อ่าผับก็คือไปเที่ยวไง ผับก็คือไปเต้นไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผับมันคือ Public House เราถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนอะทีวีมันจะแพงใช่ไหมพี่
ครับ
คนก็จะไปรวมตัวกันที่ Public House
อ่า
เพราะว่าใน Public House ก็จะมีทีวี ทุกคนก็ไปรวมตัวดูกัน แล้วก็กินข้าวคุยกันเล่นเกมทุกอย่างอ่ะ จะทำอะไรก็ตามต้องไปที่ผับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ผับตืดๆนะ
อ๋อนี่ก็ผับ
อ่า
ไม่มีใครไปดิ้นกันนะ แบบเต้นเต้นเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีแบบว่า dancing night บางวันก็เขาเรียก quiz night ก็คือเขาจะมาทายมีคำถามแล้วก็ทายก็จะมีบางวัน dancing night karaoke night อะไรเงี้ยเขาก็จะมีกิจกรรม
อืมอืมอืม
ไปกินข้าวงานแต่งงานงานศพงานอะไรก็ตาม
เอางี้ใกล้ตัวคือ Public House ก็ไปรวมกันแล้วก็ไปดูบอล อย่างนี้เป็นผับเหมือนกัน
ถูกต้อง ถ้าเกิดอย่างเวลาเนี่ยยูโรเนี่ยเขาไปดูบอลโอ้เต็มเลย
ไปดูบอลที่ผับ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
เออเนี่ยเห็นว่ามีทุกที่เลยเนี่ยขับไปตรงไหนก็มี ทุกวันอาทิตย์เขาจะมีอาหารประจำชาติอังกฤษคือ Sunday Roast ใช่ไหม วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะไปกิน Sunday Roast ที่ผับ
อ่า
เขาจะพาลูกพาหลานไป ผับ บางผับก็จะมีสนามเด็กเล่นมีนู่นมีนี่ให้คนเขาก็จะเอาลูกไปเล่นด้วยกิน Sunday Roast ด้วยคุยกัน นัดเพื่อนฝูงไปคุยกัน บางโต๊ะก็ไม่กินเบียร์ก็นั่งได้
มีสิ่งหนึ่งที่ชอบจริงๆหลายสิ่งนะที่ชอบที่นี่อ่ะ
อืม
อย่างหนึ่งตอนช่วงหน้าร้อนก็คือว่ามันสว่างนานไง กว่าจะมืดตั้ง4 ทุ่มตอนนี้ก็ทุ่ม2 ทุ่มแล้วก็ยังสว่างอยู่เลยสบายมากๆจะใช้เวลาอยู่บนท้องถนนทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ง่ายหน่อยนะ
ได้ก็จะมืด4 ทุ่มอ่ะ
ใช่ใช่เฮ้ย เอ้ยนี่สนามกอล์ฟเหรอ่ะเนี่ย
ใช่ครับตามกอล์ฟที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะ
ทำไมอะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูไปส่องดู
โอ้โหสนามกอล์ฟอยู่ในชุมชน ไม่ธรรมดา และนี่ก็ประมาณสัก ทุ่ม2 ทุ่มนะครับก็ยังเล่นกอล์ฟกันได้เนี่ยเออดีจัง เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับจะมาเล่นด้วยนะ แต่ที่นี่เขาไม่มีแคดดี้นะครับก็ต้องตีเองขนเองลากเองนะ เออ เนี่ย อยู่ในชุมชนก็ตีกอล์ฟได้นะ PM เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมา1 ปีเต็มๆแล้วนะครับแต่ที่ไม่ได้กลับเมืองไทยเลยช่วงนี้ก็คือประมาณสัก3-4 เดือนแล้วสิ่งที่ชอบน้อยที่สุดของอังกฤษนะครับก็คือ 7-Eleven เนี่ยมันหายากขอใช้ 7-Eleven แทนสะดวกซื้อนะหายากแล้วก็5 ทุ่มนะครับปิดหมดเรียบร้อยแล้ว ทุกที่ในอังกฤษนี่เป็นแบบนี้หมดเลยป่ะครับ
ไม่นะครับก็ยังมีที่ที่เปิด24 ชั่วโมงบ้างแต่ก็จะน้อยน้อยหน่อยครับ
เออ
แต่ที่นี่ก็มีข้อดีนะร้านโชห่วยยังอยู่ได้
เออ เออใช่จริงเออเห็นร้านโชห่วยอยู่
ใช่แล้วก็ไม่ มีร้านผูกขาด
อืม
ก็คือถ้าเกิดมี chain ก็คือก็ยังมีหลาย chain ไม่ใช่หนึ่ง chain แล้วโชห่วยยังอยู่ได้
โอเคเออจริง ก็ปีก็เห็นโชห่วยเขาก็เปิดแล้วก็เปิดดึกกว่าพวกเซเว่นที่นี่ด้วยนะ
ใช่ อ่า ร้านโชห่วยบางร้านเนี่ยเข้าไปนะพี่นึกอยากจะได้อะไรนะ มันมีทุกอย่าง
เอาถามจริง
เอ
<laughs> โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องพาปีไปนะ
อ แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาอเมซอนก่อน
นี่ก็คือร้านอเมซอนใช่ป่ะ
อเมซอนเฟรช
โอเคมันเป็นไง
ไม่รู้เดี๋ยวไปเข้าไปดูกัน
อ่าโอเคโอเค อเมซอนเฟรช โอ้โหเฮ้ยเอาจักรยานเข้าเลยนะ อยู่เนี่ยเราก็ต้องเลือกนะเพราะว่าบาง item มันก็แพงกว่าเมืองไทยบาง
ไม่ได้
item มันก็ถูกกว่า สั่งอะไรครับ
คาปูชิโน่
นี่นะ อันเนี้ยประมาณสัก100ถูกกว่าที่เมืองไทยแน่นอน หอม
ป๊อปคอร์นด้านเนี่ยอร่อยพี่
อันไหนครับ
ข้างบนเนี่ย
นี่เหรอรสไหนดี เอา sweet แล้วกัน
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
นี่แล้วมีอันหนึ่งที่แบบชอบมากๆนะ
อะไรอ่ะ
นี่ อันนี้นี่ เฮ้ยนี่อร่อย ต้องลองใครมาลองดูนะ เคยไปพักโรงแรมแล้วเขาเอามาให้อะขอไอ้นี่อีกอัน ของโปรด อันนี้โปรดจริง M&M
อืม
ชอบมากไปจ่ายเงินเลยก็แล้วกัน
มันไม่มีเคาน์เตอร์
อ้าวแล้วจ่ายไง
ไหนดูได้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินออกไปเลย
สี่อย่าง ฮะ
เออ
เดินออกเลยเนี่ยเหรอ
ไป มือไม่พอว่ะพี่เอามีมือที่สามอยู่ตรงนั้น
<laughs> นี่ตาแฮนอ๋อนี่นะ
อืม เอาละของผมมีแก้วเดียว
ได้ละ
อ่า
แล้วเดี๋ยวมันก็ตัดบัตรเอาเหรอ
เออไม่มีไม่
แล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
มันใช้กล้องครับเนี่ยมีกล้องอยู่
โอ้โห
เป็นไงประสบการณ์ใหม่
ไม่เคยที่แมนเชสเตอร์ไม่มี ถ้ามีเดี๋ยวต้องไปซื้อหน่อย
อืม
ตอนนี้ก็เกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะ
อืม
ก็ยังไม่มืด เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ใครที่มาอังกฤษตอนซัมเมอร์
เนี่ยสถานีตำรวจพี่
ฮะ ที่ไหนนะ
สถานีตำรวจครับ
เนี่ยเหรอสถานีตำรวจ
ใช่
งั้นก็ถ้าเกิดมีปัญหามีอะไรก็แจ้งความนี้ได้เลย
ใช่แต่ไม่แจ้งไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้าเหรอ
อืมไม่เหมือนเมืองไทยนะ
อ้าว แหม หยอดมาสักขนาดนี้ ต้องมาถ่ายหน่อยนะ สถานีตำรวจนะครับ เออ มันปิดประตูจริงๆด้วยแหละ ถ้ามีปัญหานี่เราจะแจ้งความยังไง ประตูปิดนะ ไม่เปิดนะ ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยนี่เดินเข้าตลอด 24 ชั่วโมงนะสอนอเพื่อประชาชน
แต่เมืองไทยนี่คือเข้าไปได้เจอตัวตำรวจนะ
อ่าฮะ
อ่าแต่ที่นี่นะต้องโทรอย่างเดียวครับ
ใช่ โทรศัพท์เนี่ยคอในวันวัน
โทรศัพท์อย่างเดียวใช่
อืม
ครับโทรไปปุ๊บเสร็จปุ๊บ เขาก็จะประเมินว่ายังไงแล้วเขาจะมาหาเรา
อ๋อเหรอ ไม่ต้องเราไม่ต้องมาที่นี่เลย
ใช่
เราแค่โทรไปแล้วก็เขาจะมาหาเราที่บ้าน
ไม่ ใช่แล้วเราสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ด้วย
ครับ
อย่างถ้าเกิดโดนคนขโมยมือถือเราก็สามารถแจ้งออนไลน์ได้
โอเค
เรามีหลักฐานเราก็ ออนไลน์โหลดได้เลย
ส่งรูปส่งหลักฐานไป
ใช่
ที่เมืองไทยก็มีตอนนี้ออนไลน์ได้
มีออนไลน์ได้
มีออนไลน์ได้ แล้วก็นัดวัน
แต่ที่นี่อ่ะ ไปเจอตัวเป็นๆไม่ได้วิ่งไปหาสถานีตำรวจไม่ได้เขาปิดประตูไม่รับ
อ๋อ โอเค
คือเราต้องโทรแจ้งเดียว
อืมอืมอืม
พี่เอ็มรู้ไหมคันเนี้ยเป็นรถเมล์ฝึกหัด
อ่ะจริงเหรอรู้ได้ไง
เนี่ยข้างหน้าเขียนอยู่
อือฮึ
แล้วก็ driver under instruction ก็คือคนขับกำลังฝึกอยู่ ก่อนที่พี่จะไปฝึกนะ พี่ต้องไปตรวจประวัติด้วยนะ มีอาชญากรรมอะไรหรือเปล่า
โอ้
แล้วก็พอฝึกเสร็จปุ๊บไม่ใช่ได้เลยนะ
อืม
ต้องไปสอบอีกนะ
อืม
เออ แล้วก็รายได้เขาค่อนข้างดีนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ประมาณเท่าไหร่พอรู้ไหมเผื่อจะมาขับ
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าคนที่รู้จักเขาเคยขับอยู่แต่ว่านานแล้ว แต่ว่าเงินเดือนเยอะอยู่
อืมอืม ของแท็กซี่เขาก็ต้องมีฝึกหัดเหมือนกันถูกปะ
แท็กซี่นี่โหดกว่าอันนี้อีก
อ๋อเหรอ
แท็กซี่นี่ เท่าที่ทราบมาก็ประมาณ5 ปีกว่าจะผ่าน
โอ้โห ถามจริงกว่าจะทำงานเป็นแท็กซี่ได้เนี่ยนะ
ใช่เขาจะขับมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอ่ะแล้วก็ขับไปสถานที่สำคัญเวลาเขาสอบอ่ะเขาจะบอกว่า
อืม
A to B เนี่ยต้องไปทางไหน
โอ้โห
แล้วเขาต้องบอกว่าชื่อถนนตึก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 ไปทางนี้ไปถนนทางนี้ทางนี้ทางนู้นทางนี้
โอ้โห
เพื่อไปให้สั้นที่สุด
โอ้โห
อืม นั้น Black Cab ที่อังกฤษอ่ะมันก็เลยค่อนข้างมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าหลังๆโดน
ครับ
Uber ตีเข้าไปก็ร้องอยู่ครับ
จุกเหมือนกันนะ
จุกเลยเพราะว่า
อ๋อแต่ปีเคยขึ้น Uber นะ Uber มันต้องไปเลนปกติแต่แท็กซี่เนี่ยไปเลนที่เป็นเลนพิเศษได้เลยนะ
ไปเรียนรถบัสได้
ได้ใช่ป่ะเออแล้วมันเร็วมากเลยนะถ้าเกิดขึ้นแท็กซี่ที่เป็นแท็กซี่เขาเรียกอะไรนะ
ใช่แล้ว
Black Cab ใช่ป่ะ
ใช่ Black Cab ใช่
เออโหเร็วนะ
เร็วเพราะว่า
มัน
ที่ลอนดอนอ่ะใจกลางลอนดอนมันมี bus lane เยอะไง
อ่า
ใช่
จากเลนใหญ่ๆก็
เหลือเลน
กลายเป็นเลนเล็กอีกนะ
ใช่
พวกนี้เท่ากับจะต้องเป็นเลนเล็กหมดเลยถูกไหม
แล้วฟุตบาทก็ใหญ่ขึ้น
อ๋อให้สิทธิ์คนเดินถนนเพิ่มมากขึ้นอีก
ใช่ ใช่ ที่ออกฟอร์ดสตรีทอะสมัยก่อนสองเลนนะ
ครับ
เป็นสองเลนไปกลับนะตอนนี้เหลือหนึ่งเลน
หนึ่งเลน <laughs> โอ้โห
หนึ่งเลนไปกลับ
แล้วเดี๋ยวเราไปที่
แล้วเราจะไปทาฟังก้า
เอาละครับถึงแล้วทราฟัลการ์สแควร์ครับ
สมัยก่อนมันเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวนี้เหลือครึ่งวงกลมเป็นทางเดิน
อ๋อตรงนี้นี่เขาปิดนะครับ
อืม
นี่นะปิด ให้เป็นคนเดิน
อ่า
ก่อนหน้านี้ก็คือหมุนเป็นวงกลมได้ถูกปะ
ใช่
โอเคเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ทุกช่องทางเลยครับ ตามที่ขึ้นอยู่นี่เลย ช่องฟุตบอลที่ให้มากกว่าฟุตบอล เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น